ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของทางด้านของรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ล่าสุดก็ออกมาขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยอย่าไปรีบร้อนไปกดดันกกต.ให้รับรองสสค่ะ ก็เชื่อว่าทางกกต.เร่งดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แล้ว และทุกอย่างต้องว่าไปตามกฎหมาย เพราะว่ามีระยะเวลากำหนดอยู่ โดยยืนยันเลยนะคะว่าพร้อมที่จะให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลค่ะ โดยนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวว่า
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับมีการจุดพลุ
ยังยืนยันนะคะการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งและสอง
จุดประเด็นมามาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะ
จะเห็นได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคและแคนดิเดตนายกพรรครวมไทยสร้างชาติรวมไปถึงตนเองไม่เคยเข้าไปก้าวล่วงพาดพิงหรือให้ความคิดเห็นในการจัดตั้งรัฐบาลเราเข้าใจระบอบประชาธิปไตย ส่วนกระแสกดดันคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในการประกาศรับรองสสนั้นเรื่องนี้นายธนกรกล่าวว่าทุกอย่างเนี่ยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องว่าไปตามกฎหมายเพราะว่ามีระยะเวลากำหนดอยู่ซึ่งกกต.ก็เร่งพิจารณาอยู่แต่จะไปเร่งให้ได้ดั่งใจตามที่ต้องการตนก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ซึ่งต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบเรื่องต่างๆเราก็ต้องเห็นใจกกต.ด้วยนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ควรที่จะไปกดดันกกต.มากเกินไปค่ะ ส่วนที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าเวลานี้เนี่ยอยากจะให้บ้านเมืองสงบสุข
ผมว่านี้เป็นเป็นเรื่องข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 ้อกฎหมายนะครับซึ่ง
นายธนกรก็บอกว่า
สิ่งที่อาจารย์วิษณุได้ได้พูดผมเข้าใจอาจารย์เป็นเป็น
พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความเป็นห่วงเพราะอยากให้บ้านเมือง
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายท่านก็ให้ความเห็นว่าถ้าคำร้อง
เดินหน้าไปสู่สิ่งที่ประชาชนคาดหวังเอาไว้
เป็นแบบนี้
เพราะตลอดระยะเวลา เจ็ดถึงแปดปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์
การวินิจฉัยก็ก็น่าจะกระทบแบบนี้
ได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศอย่างมากมายแล้วก็มีการพัฒนาในทุกด้านทั้งเศรษฐกิจคมนาคมการท่องเที่ยว ทั้งนี้ในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่ตนเข้าใจว่าทุกฝ่ายมีความเป็นห่วงเป็นใยประเทศเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวขู่ชุมนุมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งอีก ซึ่งท่านนายกเองก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะไม่อยากจะให้มีความขัดแย้งแบบเดิมเกิดขึ้นเราเดินมาไกลแล้วช่วงนี้ต้องปล่อยให้กลไกเดินหน้าไปและทุกฝ่ายต้องยอมรับกติกาบ้านเมืองเราอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายพรรคที่ได้อันดับหนึ่งและอันดับสองก็จะต้องจัดตั้งรัฐบาลต่อไปค่ะ